สวัสดีครับ ผมบอม SuperP ครับ วันนี้เพียงแค่พี่ดูคลิปนี้นะครับ พี่จะกำไรอีก 200,000 บาท ล็อกดาวน์คลายแล้วนะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ รถตู้ขายราคาเดียว 599,000 บาท ฟรีดาวน์ประกันภัยแถมณวันออกรถประกันตัวรถ 1 ปีหรือ 20,000 โลที่ศูนย์โตโยต้าทั่วไทยนะครับ เรามาตามดูกันเลยครับ เรามาเริ่มจากตัวแรกนะครับผมเครื่อง 3,000 ซีซี ปี 13.14 นะครับ ตัวนี้หน้ายังไม่กันดั้มนะ แต่เป็นตัวสุดท้ายและเครื่อง 3,000 ซีซีแล้วนะครับผม ตัวนี้เก็บสีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ชุดแต่งปี 13.14 ที่ผมบอกไปเนอะหน้าโครเมียมอะไรมีมาให้แล้ว
Okay.
ไฟเดิมอะไรไม่มีการแตกลายงานอะไรแต่อย่างไรทั้งสิ้นนะครับผมสปอตไลท์ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับหูกระจกข้างเป็นโครเมียมหูพับได้บังลมบังฝนผมติดมาให้ใหม่อย่างดีนะครับผมประตูออโต้ไฟฟ้าที่ผมเรียนไปนะครับมีบังลมโครเมียมให้ตัวสีเต็ม 100% แล้วผมเก็บมานะครับผมจุดนี้ที่ผมบอกผมเช็คมาแล้วนะครับก็คือรอยอาร์คอะไรอยู่เดิมหมดไม่ต้องกลัวนะครับผมอยากดูบอกผมได้ผมส่งรูปให้ดูทั้งคันนะครับ รางเริงอะไรใช้งานได้ดีหมดไม่มีการตกหล่นนะครับสีเต็ม 100% อย่างที่ผมพูดไปนะครับผมตัวรถสีบรอนเงินเดิมโรงงานรถไม่เคยทำป้ายเหลืองป้ายฟ้าใหญ่รถร่วมรถบริการมาก่อนไฟหลังเหมือนกันติดโครเมียมมาให้สวยงามดีโลโก้โตโยต้าอยู่พร้อม
Okay. Okay.
กระจกมองหลัง ปัดน้ำฝนไฟฟ้าทุกอย่างเรียกว่าส่วนควบเดิมโรงงานเนี่ยอยู่ครบทุกอย่างมีแต่งมาให้เล็กน้อยด้วยนะครับตัวรถฟิล์มเฟิร์มผมลงให้ใหม่หมดแล้วทั้งคันนะครับหมายความว่าเอาไปเนี่ยพร้อมขับอย่างเดียวอ๋อยังไม่พร้อมสิก่อนออกผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ระบบแอร์เติมให้ใหม่ระบบไฟจัดให้ใหม่นะครับ
Okay.
อื่นๆเนี่ยเรียกว่าเอาไปใช้งานอย่างเดียวพี่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอะตัวล้อก็เป็นล้อเดิมโรงงานเลยนะครับผมล้อขอบ16นะ16ยางมาเป็น20565 R16 ก็คือขอบ 16 นะครับผมล้อเดิมดูสวยงามดีนะครับตัวยางผลิตมาสัปดาห์ที่ 30 ปี 2019 ดอกลึกๆนะครับผมไม่มีแตกลายงานแต่อย่างไรนะครับผมยางยังนิ่มเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับก่อนหน้าโควิดผมขายอยู่ตัวนี้ขายอยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับวันนี้เหลือแค่ 599,000 บาท VIP เต็มลำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านล่างหรือด้านบนนะครับเบาะใหญ่อะไรพร้อมหมดนะครับผมเป็น VIP ทั้งชุดนะครับมีม่านอะไรมาให้พร้อมเบาะใหญ่ เบาะแถว3แถว4เนี่ยตัวละ3แถวหมดตัวเบาะทุกแถวเนี่ยเจ้าของดูแลมาอย่างดีนะครับต่อให้ผมไม่ได้เก็บมาก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดี 100% นะครับผมรถไม่มีการวิ่งร่วมมาก่อนนะครับเป็นรถใช้ในบ้านมาก่อนไม่เคยทำเป็นป้ายเหลืองมาก่อนหรือว่าเป็นรถวิ่งนักเรียนลักษณะนี้ไม่วิ่งนักเรียนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาไม่คุ้มที่นั่งนะครับผมทีวี ทีวีก็มาจอใหญ่ดีนะครับ ตอนนี้วิทยุเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าก่อนออกเนี่ยผมคุยกับเถ้าแก่ผมให้แล้ว คือคุณพ่อผมเองนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่วิทยุ Android ไปให้หมายความว่าเปิดจากวิทยุข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเล่นได้เลย YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ Netflix อะไรอย่างเงี้ย ใครบอกว่ามานอนดู Netflix ห้องพี่ไหม ต่อไปเปลี่ยนเป็นนอนดู Netflix บนรถตู้พี่ไหมจัดไปนะครับผมลองถ่ายดูหลังคาครับ สวยงามดีอะไรดีไฟวิ่งนะครับผมรถดูดีดูเรียบร้อยนะครับ เพราะเราเก็บงานมาหมดแล้วจริงๆ ตัวรถไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแต่อย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนักเบาพลิกคว่ำน้ำท่วม รอดหมดนะครับ ผมเราเช็คมาหมดแล้วนะครับ ไปดูการสตาร์ทเครื่องอะไรมันกันบ้างครับผม ก็คันนี้นะครับเป็นลักษณะคือเดิมโรงงานหมดนะครับผมมีวัด boost มาให้ตัวหนึ่งเนาะ ไมล์อยู่ที่ผมเนี่ยตอนนี้ 182,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิม ระบบไฟฟ้าอะไรใช้ได้หมด ยังออโต้อยู่อะไรอยู่เนาะระบบแอร์ด้านหน้าด้านหลังกดเปิดปิดได้หมด มีลูกค้าเสริมมาให้คือวัดแบตเตอรี่นะครับผม AC อะไรกดปิดหมดนะครับผมวิทยุอย่างที่บอกนะครับผมพร้อมซับวูเฟอร์เนี่ยเป็นรุ่นเก่าแล้วเดี๋ยวผมเอา sub เหลือไว้ให้นะ แต่ว่าตัววิทยุอ่ะเดี๋ยวผมใส่เป็นตัวพวก Android ไปให้ที่จะเปิด sync กันได้เลยนะครับผมหัวเกียร์อะไรยังอยู่ดีถุงเกียร์ดูดีนะครับ แต่ก็เดี๋ยวถ้าไม่พอใจผมจัดการให้เรื่องเล็กนะครับผมคอนโซลกลางที่เอาไว้เก็บ ของพวกคนขับนะครับ อยู่ดีไม่มีอะไรแตกหักเนาะขึ้นลงได้ทั้งหมดเบาะนั่งได้3คนจริงนะครับผมมีเท้าแขนเขาทำมาให้เก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมจะเก็บปืนแล้วก็แล้วแต่พี่นะครับ ใส่ได้หมดนะครับ ในล็อกนี้เก๊ะก็ไม่มีอะไรแตกหักนะทุกอย่างดูดีสมบูรณ์ดีนะครับผม ช่องแอร์อะไรอยู่เรียบร้อยหมด เสนอแค่ 599 อย่างที่บอกครับผม ฟรีดาวน์ฟรีประกันภัย ฟรีประกันรถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ วันนี้คันนี้เดี๋ยวไปดูคันต่อไปต่อครับ ตัวนี้ก็ 16 แท้นะครับที่ผมบอกไปเป็นหน้ากันดั้มจินตนาการนิดนึงนะ เหมือนกันดั้มมาจากญี่ปุ่นต้องกันดั้มอยู่แล้วนะครับผมจะบอกเป็นหน้าอื่นคงไม่ใช่อะกระจกไฟหน้าอะไรเนี่ยอยู่เดิมนะครับ ไม่มีแตกลายงานไม่มีจุดแตกอะไรมาก่อนนะครับผมสปอตไลท์มีมาให้พร้อมรอยขูดอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวผมจัดการเก็บให้นะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับ
Okay.
ตรงนี้ขอบ 16 เหมือนกัน ยางมาเป็น 106 ครับ 104S นะ ยางปี 2020 เลยนะครับ ตัวนี้ แต่คือล้อเดิมเนี่ยเป็นล้อกระทะมานะ แปะฝามาให้เรียบร้อยดีสวยงามดีนะครับ ตัวหูยังไม่ได้มีเจ้าตัวโครเมียมมาอยากได้มาบอกกันบังลมยังไม่มาอยากได้เดี๋ยวมาเคลียร์กันนะครับผม ทุกอย่างส่วนควบเดิมโรงงานอยู่ครบหมดฟิล์มผมติดให้แล้วนะครับ สีมีนิดๆหน่อยๆ คุยกันได้ทุกจุดนะครับ อันนี้บอกกันเลยตรงๆ แต่ว่าไม่มีการชนหนักที่คว่ำน้ำท่วมมาก่อนนะครับ ระบบรางระบบแอร์นี่สีไม่เก็บเลยดูเด่นว่านี่เนี่ยคือลักษณะสีไม่เก็บเนี่ยจุดๆเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ยครับผมเนี่ย รถเดิมๆเลยครับผมตัวนี้นะครับไฟหลังไฟหลังตัวนี้ตัวใหม่ตัวกันดั้มเนี่ยมีเขี้ยวเห็นไหมมีเขี้ยวมาสี่เขี้ยว ไฟถอยจะเป็นไฟทับทิม2จุดแบบนี้สวยงามดีเนาะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับไม่เคยทำเป็นป้ายเหลืองหรือป้ายฟ้าใหญ่มาก่อนเป็นรถบริษัทที่ผมบอกไปนะครับหมายความว่าเขาใช้5ปีเขาก็ทิ้งเลยพวกนี้เพราะว่าเขาเอาไปตัดแวตอะพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือรถยนต์สภาพที่สมบูรณ์ดีมากใช้มือเดียวมาเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่รถมือสองอยู่ที่พี่เป็นมือสองว่ากันเถอะ
Okay.
จุดอื่นๆก็ยังดูแลเรียบร้อยดีนะครับกระจกไร้รอยขีดข่วนฟิล์มเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยด้านนี้เห็นไหม เหมือนกันไอ้จุดรอยอาร์คยังอยู่ครบเลยเนี่ย ครบหมดเลยนะครับผม มีบุบนิดนึง เดี๋ยวเคลียร์ให้ไม่ต้องกลัวนะครับผม
Okay.
อื่นๆสวยงามดีครับรถไม่ได้มีบุบสลายแต่อย่างไรเราไปดูภายในกันต่อครับเดิมทั้งลำแต่ว่ามีตัวเท้าขามาให้แล้วนะเบาะที่ไว้เสียบพวกขวดน้ำพวกอะไรเงี้ยมีมาให้แล้วนะครับทีวียังไม่มีมา เบาะเดิมทุกจุดหลังสุด4แถวไล่มา3ไล่มา2เดิมเดิมดีนะครับพื้นปูอะไรสวยงามดียังไม่มีการแตกขาดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมห้องแอร์อะไรเนี่ยระบบไฟอะไรอยู่เดิมดีหมดนะไม่ได้มีการแตกหักมาแต่อย่างไรนะครับผมเอาไว้ขนส่งพนักงานการไฟฟ้านะอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับผมก็ดูแลมาอย่างดีมากนะไม่ได้มีการแตกหักอะไรมาแต่อย่างไรทั้งสิ้นเลยนะตัวรถเนี่ย
Okay.
ดูดีและปีก็ยังใหม่มากๆด้วย16ปีนี้21รถ5ปีเท่านั้นนะครับอ๋อใช่เลยเพราะว่าพวกนี้เขาใช้ได้แค่5ปีและเขาต้องทิ้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแวตของการซื้อตอนนั้นนะครับผมก็คือเหมือนว่าเขาจะทิ้งทุก5ปีแต่พวกนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะรถบริษัทเนี่ยพอแม่งมีแวตอะแม่งเอาแวตอะเอามาซ่อมบำรุงรถแล้วซ่อมบำรุงที่ศูนย์อย่างเดียวหมายความว่าทางผู้ประกอบการรถมือสองเนี่ยไม่สามารถจับไมล์ได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าไมล์จะไม่ตรงกับศูนย์ก็ดูแลมาอย่างดีมากนะ
Okay.
รถมีแวตผมชอบอย่างหนึ่งเพราะว่าอย่างเงี้ยแม่งจะดูแลมาดีเลยทั้งเครื่องทั้งระบบไฟระบบแอร์อะไรดูแลมาอย่างดีแต่เขาจะไม่ได้แต่งแค่นั้นเองเหมือนเดิม body ไม่มีชนอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีการแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับรถสวยงามดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับผมระบบไฟฟ้าอะไรใช้งานได้หมดนะหูพงหูพับใช้ได้หมด Commuter ดูแลมาอย่างดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ส่วนควบอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีการแตกหักเกิดขึ้นยังอยู่สวยงามดีทั้งหมดเลยนะครับผมรถเดิมจัดไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขมาแต่อย่างไรนะครับมาอยู่ที่ผม 188,000 โลแท้เดิมโรงงานท้าพิสูจน์ที่ศูนย์นะครับผมยังไม่พอรับประกันเครื่องเกียร์ใหม่เลยนะ1ปีหรือ 20,000 โลที่ศูนย์บริการทั่วไทยของโตโยต้านะครับลองสตาร์ทกันเลยดีกว่า แชะเดียวติดนะครับผมอะไรทุกอย่างอยู่เดิมดีหมดคอนโซลช่องแอร์อะไรเนี่ยไม่มีการแตกหักวิทยุไพโอเนียไม่พอใจเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอยากจะใส่วิทยุ Android หรือแต่อย่างไรนะครับผมหัวเกียร์เดิมเลยนะจากโรงงานเกียร์เข้าชิดเนี่ยไม่มีอะไรไม่ได้เข้ายากแต่อย่างไรเลยนะครับผมถุงเกียร์ก็สวยหัวเกียร์ก็สวยนะส่วนควบอื่นๆระบบแอร์อะไรใช้ได้หมด AC ใช้ได้หมดนะครับไฟห้องโดยสารกดติดไฟ แอร์หลังติดหมดทุกอย่างเก๊ะใส่แก้วน้ำยังอยู่ดีไม่มีอะไรแตกหักนะครับผมรถสวยเลยแหละพร้อมพวกนี้เขาเป็นพนักงานเขาใช้นะเขาต้องรักษามากๆอยู่แล้วตัวเก๊ะอะไรอยู่เดิมดีหมดอุปกรณ์คู่มือ ยังอยู่ดีด้วยนี่ นะครับยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับผมไม่มีอะไรหายไปนะครับตัวที่นั่งหรือว่าตัววางแก้วเนี่ยทุกอย่างอยู่ดีหมดนะครับไม่มีอะไรแตกหักเหมือนเดิมนะครับผมพับขึ้นได้จริงๆนะครับไม่มีอะไรบุบสลายไปเบาะเบอะไม่มีการขาดเกิดขึ้นนะครับนั่งหน้าได้3คนเดิมๆเลยสุดท้ายนะครับน้องเล็กคันนี้พูดแล้วน้ำตาจะไหลรถผมใช้เองอยู่เกือบ2
Okay. Okay.
ปีนะครับแต่ก่อนใช้ตอนลูกผมเกิดอะเนาะมันก็เป็นรถที่ว่าเข้าห้างสะดวกอะ Ventury อะเกียร์ออโต้ด้วยสีขาวเดิมโรงงานด้วยหลังคาจะเตี้ยกับชาวบ้านตัวอื่นที่ผมบอกไปนะครับผมเพราะว่าเวลาเข้าห้างเนี่ยพวกนี้เข้าได้เลยไม่ต้องไปจอดที่รถตู้อะวิ่งเข้ารูเดียวกับรถเก๋งได้เลยนะครับปี14แท้หน้ากันดั้มเหมือนกันมีโครเมียมอะไรมาให้เหมือนกันไฟหน้าเดิมโรงงานไม่มีการแตกหักมาแต่อย่างไรนะครับผมสปอตไลท์มาให้พร้อมสีขาวเดิมตัวนี้ไม่รอยขีดข่วนแล้วแหละผมบอกว่าผมใช้เองแล้วยอมขาดทุนแล้วทุกคันตั้งแต่คันแรกถึงคันนี้นะขายราคาเดียวไปเลย 599,000 บาทนะครับตัวรถสีขาวแต่รถเดิมแน่นอนที่สำคัญไม่เคยติดแก๊ส LPG CNG มาก่อนแต่อย่างไรนะครับเพราะว่ารถเนี่ยผมเป็นคนใช้เองจริงๆแล้วผมมีลูกเล็กผมไม่อยากเอาไปติดนะครับผมส่วนควบอะไรเดิมหมด
Okay.
Ventury ตัวท็อปมีชุดแต่งมาให้เห็นไหมครับ ชุดแต่งโครเมียม Ventury วิ่งลายมาสวยจนถึงประตูหลังนะครับ ประตูดูดใช้ได้ปกติทุกบานนะครับผมแปะเข้าไปก็คือดูดได้เลยนะครับกระจกฟิล์มเฟิร์มผมดูแลมาให้หมดแล้วเลยเนาะยางมันก็ค่อนข้างเก่าแล้วแหละเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะแม็กผมแต่งเข้าไปเองหรืออยากได้แม็กเดิมมาบอกผมนะครับตัวนี้เป็นแม็ก17นะจำผิดใช่แม็ก17 นิ้วยางปี17เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับผมเคยใช้เองอยู่นะไปต่ออย่างที่บอกกันด้านไฟหลังเนี่ยจะมีเขี้ยวละมีเขี้ยว4อันแบบนี้เนาะไฟถอยเป็นอย่างนี้ทับทิม2ชั้นนะครับ
Okay.
Ventury ก็มีให้หมดกระจกมองหลัง ชุดแต่งงานนะครับผมชุดแต่งโครเมียม Ventury สวยงามดีนะครับผมประตูหลังดูดด้วยแปะไปเฉยดูดให้เลยนะครับ Ventury ก็จะพิเศษอีกอย่างหนึ่งมากกว่าพวก Commuter ก็คือมีประตูด้านขวามาให้ด้วยขึ้นลงสะดวกเลยนะครับผมเนี่ยขึ้นลงได้จากทั้งซ้ายทั้งขวาเบาะปรับหมุนได้นะครับสีขาวเดิมแท้โรงงานรถสวยดีแต่งแม็กดำมาจากผมเองอย่างดีนะครับแล้วมาดูส่วนภายในกันต่อครับผมส่วนควบอะไรเดิมอยู่ดีหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจกพับอะไรเนี่ยช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับขึ้นลงประตู กัดหน้าต่างเซ็นทรัลล็อกอยู่ดีครบหมดแผงข้างอยู่สวยงามเดิมดีครับไมล์นะตอนนี้ 147,000 โลนะครับผมตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยไมล์ยังไม่ถึงแสนโลนะครับแต่ตอนนี้ใช้ไปแล้วถึง140,000แล้วนะครับอื่นๆอะไรเดิมดีไม่มีอะไรแตกหักนะครับผมหัวเกียร์ออโต้เดิมแท้โรงงานนะครับวิทยุเป็น
Okay.
JVC เดิมติดรถมาให้ไม่พอใจเดี๋ยวซัด Android เข้าไปให้นะครับผมภายในจะแตกต่างกับ Commuter นิดนึงแหละครับแต่ว่าดูสวยงามดีครับผมช่องแอร์อะไรมาครบอยู่ครบหมดไม่มีอะไรแตกหักทั้งสิ้นนะครับอุปกรณ์ส่วนควบอะไรเนี่ยเดิมหมดพวงมาลัยไม่มีการทำมาก่อนเลยเนาะรถผมใช้เองมาเลย ไฟระบบไฟฟ้าอะไรใช้ได้หมดสตาร์ทติดง่ายไม่เคยมีแก๊สมาให้กวนใจนะครับผมราคาหน้าร้านเหรอ 635,000 บาทดูสีหมึกเด็กโคตรเก่าแล้วจะบอกว่าเขียนใหม่ก็ไม่ใช่แล้ววันนี้ขาย599พอทุกคันเลยครับผมยอมแหกนะครับคันนี้เกียร์ออโต้หัวเกียร์เดิมดีนะครับไม่มีการ แตกหักหรือทำอะไรแต่เลยค่าจับอะไรวะเนี่ยอะไรทุกอย่างเดิมเดิมดีนะครับผมแล้วก็ ทุกอย่างอะเดิมหมดตัวนี้ใช้งานได้หมดระบบ AC แอร์หลังไฟห้องโดยสารระบบปรับแอร์อะไรใช้งานได้หมดนะครับรถผมดูแลมาเองเลยนะครับผมพูดไปน้ำตาจะไหลเอ้าแอร์แบ็ก2ลูกอะไรครบวิทยุอย่างที่บอกเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ
Okay.
ตัวเก๊ะนะครับผมก็จะเป็นเก๊ะ2ชั้นแบบนี้เนาะ Ventury นะเป็นเก๊ะเล็กกับไม่มีเบาะนั่งกลางแล้วนะไม่เหมือนพวก Commuter นะครับเพราะเขาถือเป็นรถใช้ในบ้านเบาะแถวหน้าจะนั่งสามไม่ได้นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวล็อกมาเลยนะภายในไปดูเลยนี่ผมปรับเบาะมาให้แล้วคือสามารถหันหน้าหันหลังหันไปเล่นป๊อกเด้งหันไปนั่งคุยกันได้หมดนะครับตัวนี้ภายในเดิมดีหมดหลังคาสักหลาดเดิมโรงงานนะครับผมมีฉลุ Ventury ตรงกลางนะครับหมายความว่าเดิมไม่เคยแกะมาแต่อย่างไรนะครับผมไม่เคยซ่อมเบาะมาก่อนเลยนะครับรถเดิมสวยงามดีผมเคยล็อกลูกที่เบาะนี้นะครับก็ยังอยู่เดิมดีหมดไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะครับผม เบาะที่3นั่งได้4คนนะหมายถึงว่าพับข้างนึงอ่ะมันจะหายไป2คนผมลองพับรอไว้ให้แล้วนี่เราจะนั่งแค่นี้ก็พับใส่ของได้จะพับขึ้นทั้งหมดเลยเนาะมันจะยกขึ้นซ้ายขวาเหมือน Fortuner นะครับผมตัว Ventury เนี่ย3คันนะครับที่ผมสรุปไปนะครับจำง่ายๆนะครับผมราคาเดียว 599,000 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็น Commuter 13.14 Commuter 16 หน้ากันดั้มหรือ Ventury คันนี้14แท้หน้ากันดั้มเหมือนกันนะครับผมตัว G ทั้ง3คันขายราคาเดียว 599,000 บาทฟรีประกันภัยนะวันออกรถออกรถ0 บาทได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวแอร์ระบบไฟระบบแอร์ทุกอย่างดูแลให้หมดก่อนออกนะครับผมพร้อมรับประกันที่ศูนย์โตโยต้าทั่วไทย1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับไม่ต้องเป็นเครื่องเกียร์หรืออะไรแล้วแต่พี่วิ่งเข้าไปที่ศูนย์ได้เลยนะครับผมอื่นๆต้องการสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยโทรหาผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ 0816196377 ตามเทคด้านล่างผมปอมโซพีนะครับอยากติดตามข่าวสารต่างๆจากทางพวกเรานะครับผมติดตามได้ทาง Facebook หรือ YouTube ได้ที่ SuperP รถมือ2นะครับผมก่อนจากกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานของเรา SuperP บางบัวทองนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปในช่องทางต่างๆที่พี่สะดวกทุกๆช่องทางนะครับผมพวกผมจะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมวันนี้ผมปอม SuperP บางบัวทองผมลาก่อนครับสวัสดีครับ3คันราคาเดียวและโคตรคุ้มเลยแม่งถูกไปคันละ 200,000 บาทล็อกดาวน์คลายแล้วนะครับพี่ไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้ซื้อตอนไหนแล้วจากประสบการณ์นะครับที่พ่อผมทำมาและผมทำเองด้วยกว่า30 ปีเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารถตู้ไม่ลงกว่านี้แล้วและกำลังจะรอขึ้นด้วยนะครับห้ามช้าเด็ดขาด
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com